คนรัก คนหลง คาถามหาเสน่ห์ ท่องให้ดี สี่คำนี้ การเจรจาพาทีได้ผลดีเกินคาด สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องมุทิตา channel มีเรื่องราวเกี่ยวกับคาถามหาเสน่ห์เพียงสี่คำนี้เท่านั้น คนรักคนหลง การเจรจาพาทีได้ผลดีเกินคาด มาฝากค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินคำว่า โอม จะเป่าคาถามหาเสน่ห์มาบ้างแล้ว บอกเลยว่าคาถามหาเสน่ห์บทนี้ ช่วยในเรื่องเมตตามหาเสน่ห์ได้ดีเลยค่ะ ใครที่มีผู้อยู่แล้วอยากให้ผู้รัก อยากให้ผู้หลง ก็ให้ท่องบทนี้ แล้วใส่ชื่อเขาเข้าไปด้วยค่ะ และช่วยในเรื่องการติดต่อเจรจาธุรกิจ ท่องวนไป รับรองว่าฝ่ายตรงข้ามมีหลงแน่นอน ทำตัวดีอยู่ที่ไหนก็น่ารัก คำว่าเสน่ห์หมายถึงลักษณะที่ชวนให้รัก บุคคลผู้มีเสน่ห์จึงหมายถึงผู้มีลักษณะที่ให้เกิดความรัก ความชอบแก่ผู้อื่น ซึ่งเป็นปกติของมนุษย์เราที่ย่อมปรารถนาให้ผู้อื่นรักเป็นธรรมดา แม้ว่าระดับชั้นความรักจะแปลกและแตกต่างกันไป เช่น รักระหว่างพ่อแม่ลูก รักระหว่างญาติพี่น้อง รักระหว่างเพื่อนพ้อง รักระหว่างครูกับลูกศิษย์ รักระหว่างเจ้านายกับลูกน้อง และรักระหว่างคู่ครอง หากว่ากันในทางไสยศาสตร์ การจะมีลักษณะที่ชวนให้คนรัก หรือมีเสน่ห์นั้น ต้องอาศัยคาถามหาเสน่ห์ หรือการทำเสน่ห์ยาแฝด ด้วยวิธีขั้นตอนต่างๆ แต่ในทางพุทธ สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่วิถีที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญและสนับสนุนให้กระทำ เพราะพระพุทธศาสนาเน้นเรื่องเหตุผล หรือเรื่องการกระทำเป็นหลัก หากต้องการที่จะให้มีเสน่ห์ดี เป็นที่รัก เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจผู้อื่นได้ ก็ต้องมีธรรมะสี่ประการ ซึ่งเรียกว่าหลักสังคหวัตถุสี่ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของกันและกัน ได้แก่ หนึ่ง ทาน ทานแปลว่าการให้ การเสียสละ และการแบ่งปัน คือมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อุดหนุนจุนเจือผู้อื่น ด้วยการให้สิ่งต่างๆ ตามความเหมาะสม ทางอมิสทาน คือการให้สิ่งของ และธรรมทาน คือให้ข้อคิด หรือให้ความรู้ ให้โอกาสอันควร พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทะทะมาโนปิโยโหติ ซึ่งแปลว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก การเป็นผู้ให้ คือการเป็นผู้ให้ ย่อมเป็นที่รัก สอง ปากหวาน ภาษาพระเรียกว่า ปิยวาจา ซึ่งแปลว่า การพูดจาน่ารัก คือต้องพูดจากับผู้อื่นด้วยคำอ่อนหวาน หรือภาษาดอกไม้ เช่นการพูดจามีหางเสียง พูดจามีน้ำใจ พูดจามีสัมมาคารวะ พูดจามีความปรารถนาดี เพราะปกติคนเราทั่วไปไม่มีใครชอบ ให้คนอื่นพูดคำหยาบกับเรา อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย อยากให้คนรักนับหน้านับถือก็ต้องปากหวานเข้าไว้ค่ะ แต่ต้องจริงใจด้วยนะคะ ถึงจะหวานมาก ถ้าไม่จริงใจ เขาก็ดูออกค่ะ สาม ช่วยงาน ภาษาพระเรียกว่า อัตถจริยา ซึ่งแปลว่า การบำเพ็ญประโยชน์ คือสิ่งใดที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้อื่น โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นการเป็นงาน เป็นหน้าที่ของเขา หากช่วยได้ก็ควรช่วย ยิ่งในคราวที่เขาต้องการความช่วยเหลือด้วยแล้ว หากเราไม่นิ่งดูดาย ช่วยตามสมควร แม้ไม่ได้หวังให้เขารัก หรืออยากให้เกิดเสน่ห์แก่ตน แต่ผลของความไม่เห็นแก่ตัว เอาตัวเข้าช่วยงานเขานั้น ย่อมทำให้เกิดความรัก ความหวังดีขึ้น โดยธรรมชาติค่ะ สี่ สมานัตตตา ซึ่งแปลว่า การวางตัวเสมอ คือวางตัวให้เสมอภาค เข้ากับคนอื่นได้ หากมีบางอย่างที่เข้ากันไม่ได้ ก็ต้องสมานปรับเปลี่ยน ปรับปรุงให้ลงรอยกัน ทางด้านพฤติกรรม และความคิด ไม่แสดงอาการโอ้อวดถือดี ยกตนข่มท่าน มีอีกในหนึ่ง หากอยู่ในฐานะผู้น้อย ก็คือวางตนให้เหมาะสมกับฐานะ มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน เสมอต้นเสมอปลาย ผู้ประพฤติได้ดังนี้ ย่อมเป็นที่รักของคนทั่วไปทั้งหลาย สรุปว่า คาถามหาเสน่ห์อย่างชาวพุทธเรานั้น ก็อยู่ที่ตัวของทุกคนเอง หากอยากมีเสน่ห์ก็ไม่ต้องไปแสวงหาจากภายนอก ให้ค้นหาจากภายในตนเอง โดยมีหลักง่ายๆ สี่อย่างประดุจเป็นคาถาสี่คำเท่านั้น หากเกาเป็นภาษาไทยก็คือ ทาน เจรจา ปากหวาน ช่วยงานสมานตน และหากกล่าวเป็นภาษาธรรม ก็คือ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานตตา นั่นเองค่ะ ท่องไว้ให้จำและทำให้เป็นนิสัย แล้วจะเกิดผล แต่หากสำหรับใครที่มีความเชื่อในเรื่องเมตตามหาเสน่ห์ คาถามหาเสน่ห์ หรือคาถามหานิยม เป็นบทสวดที่เชื่อว่าจะช่วยเสริมเสน่ห์ นิยมสวดก่อนออกเดินทางไปเจรจาในเรื่องต่างๆ ผู้คนพบเห็นก็จะเมตตาเอ็นดู ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย ลูกค้า คนรักผู้หลักผู้ใหญ่ หากสวดเพื่อความเป็นสิริมงคล ร่วมกับการปฏิบัติตน ในทางที่ถูกต้อง ก็จะส่งผลดีต่อผู้ที่สวดภาวนาเป็นประจำ พระคาถามหาเสน่ห์ พระคาถามหานิยม มีมากมายหลายบท แต่ละบทก็มีพุทธคุณ รวมถึงความหมายที่แตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่ใช้สำหรับสร้างกำลังใจ ก่อนที่จะติดต่อพบปะผู้คน เพราะมีความเชื่อว่า คาถาเหล่านี้จะช่วยทำให้เจรจาพาที ใครพบเห็นก็รักใครเมตตาเอ็นดู ทำให้การติดต่อประสานงาน ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตาม จะผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่น ไม่ติดขัด โดยให้ท่องดังนี้ค่ะ คาถามหาเสน่ห์สี่คำ จำง่ายได้ผลจริง คาถาอาคม สุดยอดแห่งเสน่ห์ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วค่อยท่องพระคาถาห้าจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปาสุอุชา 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 เป็นคาถาที่สั้น มีเพียงสี่คำเท่านั้น และเชื่อว่าเป็นสุดยอดแห่งพระคาถาเวทมนต์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ด้านเมตตามหานิยมที่เป็นเลิศมาก ในมวลคาถาวิชามหาเสน่ห์ทั้งปวง ควรค่าแก่การมีไว้ เมื่อนำไปใช้มักเกิดเสน่ห์เมตตาแก่ตนเองกับผู้ที่พบเห็นและสนทนาค่ะ สุดท้ายนี้ต้องทำความเข้าใจว่าบทสวดพระคาถาเมตตามหานิยมและคาถามหาเสน่ห์นั้นไม่ใช่การทำในทางที่ไม่ดีแก่ผู้อื่น แต่เป็นเพียงบทสวดเพื่อเสริมกำลังใจก่อนการพบปะเจรจา เพื่อให้ผู้คนหลงไหลเอ็นดู ซึ่งจริงๆแล้วหากเราปฏิบัติตนต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน สนทนาด้วยวาจาที่น่าฟัง ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เราก็จะสามารถเป็นที่รักของเพื่อนๆ และเจ้านายพร้อมคนรอบข้างได้ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพระคาถาใดๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ช่องมุทิตา channel ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำได้นำเรื่องราวดีๆมาบอกต่อ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอบคุณค่ะ